บรรพบุรุษนักรบไทยได้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้ดำรงไว้ซึ่งเอกราช โดยเมื่อวันจันทร์แรม 2 ค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง จุลศักราช 954 ตรงกับวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 เป็นวันสำคัญที่ได้จารึกวีรกรรมไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยเหนืออริราชศัตรู ซึ่งได้ปรากฏเป็นพระเกียรติยศแผ่ไพศาลและเกียรติภูมิของกองทัพไทยได้เลื่องลือไปในทุกสารทิศ ด้วยเหตุนี้จึงได้ยึดถือให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพไทยได้มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราช อธิปไตย ผลประโยชน์แห่งชาติ ความมั่นคงแห่งรัฐ ตลอดจนธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ รวมทั้งเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชน โดยได้ปฏิบัติตามพันธกิจที่สำคัญประกอบด้วย การพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือว่าเป็นพันธกิจที่สำคัญยิ่ง โดยได้จัดกำลังถวายความปลอดภัย การสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สืบสาน รักษา และต่อยอด ศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญต่างๆ รวมทั้งดำรงการจัดกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง การป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของชาติ ได้มีการจัดและวางกำลังเพื่อป้องกันชายแดน ทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ ตั้งแต่ในยามปกติ โดยได้บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชน เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสันติสุข สนับสนุนการค้าชายแดนและการท่องเที่ยว อันจะนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย การรักษาความมั่นคงของรัฐ โดยสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น อาทิ ปัญหาด้านยาเสพติด การก่อการร้ายและเหตุรุนแรง แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ไฟป่าและหมอกควัน ภัยคุกคามทางไซเบอร์ การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเป็นต้น การเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับต่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ โดยเคารพหลักสากลระหว่างประเทศ รวมทั้งตระหนักถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ อาทิ ความร่วมมือด้านการฝึก การประชุมเพื่อแสวงหาและพัฒนากรอบความร่วมมือในด้านต่างๆ รวมทั้งการส่งเสริมบทบาทกองทัพไทยในเวทีนานาชาติ โดยปัจจุบันได้ส่งกำลังกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในกรอบของสหประชาชาติ ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ต่อเนื่องเป็นผลัดที่ 4 การพัฒนาประเทศ ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ และช่วยเหลือประชาชน โดยใช้ศักยภาพของกองทัพในการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดี บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเตรียมความพร้อมทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ รวมทั้งได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาและส่งคืนที่ดิน ซึ่งอยู่ในความดูแลของกองทัพที่หมดความจำเป็นในการใช้งานทางทหาร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนต่อไป นอกจากพันธกิจที่ได้กล่าวมาแล้ว กองทัพไทยยังได้ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชน ทั้งในด้านการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน ตลอดจนการใช้ทรัพยากรของหน่วยทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้ว ยังมีการปฏิบัติภารกิจอื่น ๆ ที่สำคัญ ได้แก่ดำรงความต่อเนื่องในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และสรรพวุธระเบิดที่ตกค้างในพื้นที่ ซึ่งในอดีตเคยมีการสู้รบ โดยปัจจุบันสามารถปรับลดพื้นที่อันตรายได้กว่า 2,500 ตารางกิโลเมตร รวมทั้งที่ผ่านมาได้ให้การสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศ ในการช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในต่างประเทศกลับสู่ประเทศไทย ในกรณีสาธารณรัฐสุดาน และประเทศอิสราเอลเป็นต้น ทั้งนี้กองทัพไทยขอยืนยันความพร้อมในการปฏิบัติทุกภารกิจ เพื่อปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน โดยจะได้เสริมสร้างศักยภาพของกองทัพอย่างต่อเนื่อง ให้พร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามได้ในทุกรูปแบบ ทุกมิติ และทุกระดับความรุนแรง เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของรัฐ สืบไป